โจและแอนโทนี รุสโซนะครับนับว่าเป็นสองพี่น้องในช่วงหลังๆมาเนี่ยเราน่าจะได้ยินชื่อกันบ่อยนะครับ Russo Brothers นะครับตอนนี้ให้ความสนใจมากเลยว่าเขาเนี่ยอยากจะมากำกับหนังเรื่อง Batman ให้กับทาง ดี ซี Universe นะครับ
Film Force Short News
ในช่วงนี้เนี่ย Russo Brothers ของเราเนี่ยกำลังเดินทางที่จะมาโปรโมทซีรีส์อย่าง Citadel นะครับที่จะฉายทาง Amazon Prime ครับซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของโจแล้วก็แอนโทนี รุสโซที่เป็นผู้กำกับ Avengers Infinity War แล้วก็ Avengers Endgame นั่นแหละครับทั้งสองพี่น้องได้มีการเปิดเผยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยสนใจที่จะมากำกับหนังซูเปอร์ฮีโร่ต่อไปนะซึ่งคราวนี้เนี่ยเหมือนเขาจะมุ่งหน้ามาที่ทางค่ายอย่าง ดี ซี ครับแล้วก็หนังที่เขาเล็งเอาไว้ที่จะกำกับเลยก็คือ Batman ครับเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้นะครับว่าพวกเราไม่ค่อยถูกถามถึง ดี ซี เท่าไหร่เลยนะแต่ในเมื่อ James Gunn กำลังดูแลตรงนั้นอยู่เขาก็อาจจะเปิดรับเราก็ได้เพราะว่าพวกเราเองก็รัก James Gunn มากเหมือนกันเรารักทิศทางที่เขากำลังจะพา ดี ซี ไปในขณะเดียวกันผมมักถูกถามถึงซูเปอร์ฮีโร่คนโปรดซึ่งตัวของผมเองก็มักจะตอบประจำเลยก็คือ Spider-Man X-Men แล้วก็ Batman นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย Batman จะถูกทำซ้ำมาหลายรอบแล้วก็ตามนะครับแต่ตัวของพวกผมก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าผมเนี่ยอยากจะมากำกับ Batman ให้กับจักรวาลใหม่ของ ดี ซี จริงๆแน่นอนนะครับว่าโปรเจกต์ Batman ของทาง ดี ซี เนี่ยตัวของโจแล้วก็แอนโทนี รุสโซเนี่ยเขาหมายถึงก็คือตัวหนังเรื่อง The Brave and the Bold ครับที่เขาจะเล่าถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกแบทแมนบรูซเวนและก็เดเมียนเวนที่เป็นโรบินนั่นเองครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผู้ที่จะมานั่งแท่นกำกับโปรเจกต์นี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องติดตามต่อไปนะครับว่า James Gunn แล้วก็ปีเตอร์ซาฟรานหัวเรือใหญ่ของทาง ดี ซี Studio เนี่ยจะให้ใครมาเป็นผู้กำกับโปรเจกต์นี้กันแน่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel